สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thai MOOC Talk on Tour Online Show and Share ใน อี พี ที่ ห้า นะคะ หัวข้อในสัปดาห์นี้นะคะ การเรียนรู้ออนไลน์เพื่อพัฒนาสมรรถนะด้านอาชีพ กรณีศึกษาสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์หรือ PIM นะคะ วันนี้พวกเราทุกคนจะมาร่วมรับฟังแนวคิดและวิธีการในการพัฒนาหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่แบบต่อเนื่อง โดยสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เนี่ยจะมาแบ่งปันเทคนิคและประสบการณ์ในการพัฒนารายวิชาในรูปแบบออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อม กลไกในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ วิธีการในการพัฒนาคณาจารย์หรือบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้มาซึ่งกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ที่มีคุณภาพนะคะ โดยเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะ จากทางท่านผู้บริหารของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์รวมถึงคณาจารย์และบุคลากรที่เกี่ยวข้องมาร่วมแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
มนุษย์เราในสังคมเราเราส่งลูกหลานเด็กเล็กพลเมืองของชาติเนี่ยเข้าสู่สถานศึกษามาเป็นเวลานานเป็นร้อยปี ทีนี้อดีตที่ผ่านมานั้นวิธีติดต่อมนุษย์กับมนุษย์มันต้องนั่งคุยกัน แต่ว่าในยุคไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานั้นวิวัฒนาการเทคโนโลยีโลกเนี่ยพัฒนาถึงจุดหนึ่งที่เราเรียกคำคำนั้นว่าหรือว่าเทคโนโลยีนั้นว่าอินเทอร์เน็ต ทำให้คนนั่งอยู่คนละที่เรามองเห็นหน้าซึ่งกันและกันสื่อสารกันได้ เมื่อมันเกิดถึงจุดนั้นแล้วการสื่อสารลักษณะนี้ที่ช่วยคนติดต่อเรียนได้เนี่ยมันก็เลยช่วยให้ว่าห้องเรียนที่เราต้องเดินทางจากบ้านแล้วมานั่งด้วยกันนะมันหมดความจำเป็น ทีนี้ก็มีคนวิจัยนะครับว่าไอ้แต่ละวิธีเหล่านั้นนะเมื่อเรียนรู้แล้วไปใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ปรากฏผลว่าฟังอย่างเดียวเอาไปใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่านเอาไปใช้ สิบ แล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงการสอนตัวต่อตัวนั้นได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่ทำงานเนี่ยเราจะเรียน ด้วยการฟังก็ทำได้แต่มันไม่จำเป็นแต่สิ่งที่ที่ทำงานมีนั้นก็คือสอนตัวต่อตัวได้เพราะฉะนั้นถ้าเราห้องเรียนกับห้องทำงานมาบวกกันเราก็จะเป็นวิธีการที่สามารถพัฒนาคนให้มีทั้งความรู้ทักษะปฏิบัติงานได้แต่ว่าคนที่มีโอกาสที่จะมานั้นนะต้องมาเข้าสถานที่ on-site เราก็นึกถึงเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่หัวเมืองอยู่ห่างไกลแล้วก็เป็นเด็กที่มีโอกาสฝึกงานหรือทำงานกับผู้ประกอบการก็เลยเกิดความคิดว่าถ้าอินเทอร์เน็ตมัน facilitate ได้แล้วเราสอนผ่านอินเทอร์เน็ตนี่มาของการสอนหนังสือหรือว่าเรียนทางไกลโดยที่การฝึกงานหรือวิธีการอื่นนั้นไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเหมือนเดิมทุกประการ
วัฒนธรรมองค์กรของ PIM ในการทำงานนะคะ เราใช้รูปแบบที่เรียกว่า พี ดี ซี เอ Plan Do Check Act ดังนั้นในการทำหลักสูตรการศึกษาทางไกลทางอินเทอร์เน็ต เราก็ใช้เช่นเดียวกันนะคะ เริ่มต้นจากการวางแผน จุดเริ่มต้นมาจากสถานประกอบการได้ติดต่อเข้ามาพูดคุยว่าต้องการจะขยายโอกาสให้กับผู้เรียนที่อยู่ในต่างจังหวัด ตามชายขอบต่างๆ อยากจะเพิ่มทักษะเขาในการที่เขามีประสบการณ์ แล้วก็เสริมความรู้ทางภาคทฤษฎีนะคะ ดังนั้นเราก็เริ่มต้นนะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง ปีในการทำ Action Plan ร่วมกันนะคะ โดยเชิญผู้ประกอบการ แล้วก็คุณครูรวมทั้งฝ่ายบุคลากรฝ่ายสนับสนุน มาร่วมกันออกแบบหลักสูตร การจัดทำสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ แล้วก็วางแผนการพัฒนาคนของเราเพื่อจะรองรับการเรียนการสอนในรูปแบบของอินเทอร์เน็ตนะคะ สิ่งสำคัญที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะในช่วงเวลา สอง ปี ช่วงนั้นโชคดีนะคะ เราได้โครงการ โครงการร่วมมือกับทาง Thai MOOC นะคะ โดยการผลิต สาม รายวิชาก่อน แล้วก็อีก สิบสาม รายวิชาต่อมา ทำให้บุคลากรของเราทั้งผู้ผลิตรายวิชาเอง แล้วก็ฝ่ายสนับสนุนได้เรียนรู้รูปแบบการจัดทำสื่อบทเรียนออนไลน์นะคะ เมื่อเราได้วางแผนเรียบร้อยแล้ว เราเริ่มปฏิบัติ สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ปัญญาภิวัฒน์ประสบความสำเร็จมาจากผู้บริหารระดับสูง ให้การสนับสนุนอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในเรื่องของกำลังใจทุกสเต็ปเลยนะคะ การให้กำลังใจตรงนี้นะคะ ก็ทำให้สิ่งต่างๆที่จะทำให้ PIM MOOC นะคะ ดำเนินการได้อย่างราบรื่นตามกรอบระยะเวลา Action Plan ที่เรากำหนด เริ่มต้นจากการ จัดทำ PIM MOOC รูปแบบใหม่นะ ซึ่งการลงทุนค่อนข้างจะสูงนะคะ การจัดตั้งทีมงานถ่ายทำ รวมทั้งการหาซัพพลายเออร์ภายนอกมาร่วมถ่ายทำเพื่อให้มันเป็นไปตามแผน การจัด ทีมนะคะ ให้ไปเรียนรู้การถ่ายทำภายนอกนะคะ แล้วก็เรียนรู้ acting ต่างๆ ที่อาจารย์พรวิทย์ได้เกริ่นแล้วนะคะ มีเรื่องของการ acting การเขียน storyboard นะคะ การแต่งหน้าทำผมนะคะ ครบรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็ยังมีการสนับสนุนงบประมาณและเวลาให้กับคณาจารย์ที่จัดทำสื่อบทเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ จากตรงนี้นะคะทำให้เรา พร้อมในช่วงเวลา สอง ปี เราได้เริ่มทดลอง สอนหลักสูตรทางไกลทางอินเทอร์เน็ตให้กับกลุ่มพนักงานก่อน ทั้งนี้เพื่อเราอยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะว่าจากหลักสูตรที่เราไปศึกษามาเนี่ยเราพบเห็นว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของการ drop out ดังนั้นกลุ่มที่จะช่วยให้เราเรียนรู้แล้วก็ไม่กระทบกับ ผู้เรียนกลุ่มอื่นๆที่เราจะขยายโอกาสต่อไปก็คือกลุ่มพนักงานของเราเองนะคะโดยได้มีการ ประสานไปกับผู้ประกอบการที่มีความประสงค์จะ ส่งพนักงานเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้นะคะจากนั้นเราเริ่มจากการสัมภาษณ์อย่างเข้มข้นเพราะเราอยากจะทราบเป้าหมายในการที่เขาเข้ามาเรียนในหลักสูตรออนไลน์ที่จะต้องแบ่งปันเวลาทำงานมาเรียนไปด้วยจากการสัมภาษณ์เราเห็นชัดเจนว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีความมุ่งมั่นและมีเป้าหมายเนื่องจากว่าเขา ต้องการที่จะเอาไปเสริมเพื่อพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สิ่งที่ได้จากการสัมภาษณ์เชิงลึกอีกอย่างหนึ่งคือการวางแผนการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนเราถามถึง ประสบการณ์ในการใช้เทคโนโลยีที่มีส่วนสำคัญที่จะทำให้การเรียนเป็นไปได้อย่างราบรื่น อีกจุดหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือก่อนที่จะเริ่มต้นเนี่ย การทำงานกลุ่มมีความสำคัญในการที่เราจะเริ่มเนี่ยเราจัดปฐมนิเทศก่อนนะคะคือให้นักศึกษาทุกคนในกลุ่มแรกเนี่ยนะคะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบคนเข้ามาเข้าค่ายเข้าแคมป์สามวันสองคืนเพื่อจะเรียนรู้จากกันแล้วก็การอยู่ร่วมกันในการเรียนมีการทำงานกลุ่มเขาก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเออเขาจะ เออแบ่งปันกันอย่างไรนะคะ ตรงนี้เวลาที่เรียนไปปีหนึ่งเขาก็จะกลับมาพบกันอีกทีหนึ่งเพื่อจะมาบอกเล่าในประสบการณ์ที่เขาเรียนและเราก็จะได้เอามาปรับปรุงนะคะ ในส่วนที่ระหว่างเรียนเนี่ยเรามีการปรับ การออกแบบหลักสูตรระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนเนี่ยเป็นระยะระยะนะคะในระหว่างที่เรียนออนไลน์เนี่ยก็จะมีทีมที่จะนัดประชุมออนไลน์ สองสาม สัปดาห์หนึ่งครั้งก็จะมีการ online meeting เพื่อจะพูดคุยว่าในระหว่างเรียนเนี่ยติดขัดอะไรหรือไม่นะคะเราก็จะส่งทีมเข้าไปช่วยเหลือดูแลนะคะเราได้การในระหว่างเรียนเนี่ยเราออกแบบว่าเราไม่เน้นการสอบ final แต่เรามีการประเมินผู้เรียนจาก competency ที่เราทำจากการทำงานกลุ่มจากโครงงานที่มอบหมาย และสุดท้ายก่อนสำเร็จการศึกษาเนี่ยเขาจะเข้ามาเข้าค่ายเช่นเดียวกันในการนำเสนอโครงงานที่เขาได้ทำรวมทั้งมีการสัมภาษณ์และประเมินด้วย เกณฑ์มาตรฐานคุณวุฒิแห่งชาติด้วยของ ที พี คิว ไอ อันนี้ก็ทำให้เรามั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราสร้างเขานะคะนอกจากที่จะได้องค์ความรู้แล้วเนี่ยในส่วนที่เชื่อมกับการฝึกงานนะคะเราก็มีการพูดคุยทุกๆครั้งก่อนที่จะเริ่มเรียนในแต่ละบล็อกนะคะเพราะว่าเราเรียนเป็นแบบ block course สามเดือนนะคะเราจะให้เขาพบกับผู้สอนล่วงหน้าก่อนนะคะแล้วก็ทางทีมบริหารหลักสูตรเนี่ยจะมีการเตรียมล่วงหน้าก่อนอย่างน้อยสามเดือนในการที่จะจัด ช่วงเวลาที่เขาเรียนเนี่ยไม่ตรงกัน การนัดประชุมออนไลน์ต้องใช้การสำรวจและก็ต้องจัดมากกว่าหนึ่งครั้งคือจะจัดพร้อมกันหนึ่งร้อยเก้าสิบคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาตลอดค่ะ เนื่องจากว่าเรา เอ่อมีความมุ่งมั่นตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่า PIM เนี่ย เป็นสถาบันที่เปิดขึ้นเพื่อขยายโอกาส ให้กับผู้เรียน โดยเฉพาะในหลักสูตรทางไกลทางอินเทอร์เน็ตที่เป็นสาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีก เราขยายโอกาส ให้กับคนที่ไม่มีโอกาส ดังนั้น การจัดการเรียนในรูปแบบออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ในปีการศึกษาหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราวางแผนที่จะทำหลักสูตรในรูปแบบเดียวกันนะคะเป็นการจัดการธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการธุรกิจที่เป็นระบบคลังหน่วยกิต ทั้งนี้เพราะเราเห็นว่ากลุ่มผู้เรียนเป็นกลุ่มที่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเรียน ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มที่เป็นผู้ขายออนไลน์กลุ่มที่ไม่ได้เรียนเพื่อจะ หวังปริญญาเอามาใช้ในการทำงาน กลุ่มผู้เรียนที่อาจจะอยู่ใน ช่วงของวัยทำงานอยู่แล้วนะคะก็มีบริษัทห้างร้านจำนวนมากที่เขาบอกว่าจะต้องทำงานหกวันหรือเจ็ดวันแล้วก็ไม่มีเวลาเรียนเข้ามาในระบบเพราะฉะนั้นสาขาที่เปิดกว้างและสามารถจะเอาองค์ความรู้รวมทั้งการฝึกประสบการณ์ไปใช้น่าจะเป็นความเชี่ยวชาญของทาง PIM ก็คือเรื่องของ การจัดการทางธุรกิจนะคะ เราต้องการที่จะนำเข้าสู่ระบบคลังหน่วยกิตเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ย เรียนตามความสนใจแล้วก็ความพร้อมนะคะ รวมถึงนะคะเราอะต้องการที่จะให้เขาเรียนจาก Thai MOOC และบางส่วนก็คือทาง PIM MOOC นะคะเมื่อเขามีความพร้อมเขาสามารถที่จะยื่นขอ เอ่อปริญญานะคะเมื่อเขาเรียนครบตามหลักสูตรกำหนดนะคะ สิ่งที่ ทาง PIM มุ่งมั่นแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง ก็คือการที่เราอยากจะให้นักศึกษาทุกคนมีความเข้าใจว่าไม่ว่าหลักสูตรที่จะเป็นแบบที่ตั้งหรือเป็นแบบออนไลน์ การพัฒนาศักยภาพของ PIM เราพัฒนาให้มีความเท่าเทียมกัน การดูแลเขาอย่างใกล้ชิดในการที่จะจัดทีมอาจารย์ที่ปรึกษาและทีมพี่เลี้ยง เพื่อจะบ่มเพาะเขานะคะ โดยเฉพาะเป็นรายบุคคลนะคะ ที่จะพัฒนาศักยภาพให้เขา เอ่อเติมเต็มให้มากที่สุดนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำแล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดี ก็คือตัวคุณครู แล้วก็ตัวนักศึกษา นะคะ ในการปรับ mindset ว่าทุกคนทำได้ ทุกคน สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายพร้อมๆกันกับทางหลักสูตรนะคะ แล้วก็คิดว่าทาง หน่วยงานของภาครัฐเองก็มีส่วนช่วยสนับสนุนอย่างยิ่งในการที่จะให้เขาได้ค้นคว้าความรู้นอกจากที่ PIM จัดเตรียมไว้ให้นะคะยกตัวอย่างเช่นวันนี้ที่ทาง TCU หรือ Thai MOOC มานะคะ เราก็คิดว่าการเรียนรู้เขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะบอกแล้วก็ พยายามที่จะ สั่งสมในการที่จะให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองในอนาคตค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นการศึกษาทางไกลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราอะมีการศึกษาทางไกลมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับซึ่งรูปแบบของการเรียนการสอนแบบการศึกษาทางไกลเนี่ย เราก็จะใช้เป็นรูปแบบของการถ่ายทอดผ่าน broadcast ครับเป็นลักษณะของการส่งสัญญาณดาวเทียมครับ เข้าไปที่ดาวเทียมเสร็จปุ๊บก็จะมีสัญญาณภาพสัญญาณเสียงนะครับ ไปที่ห้องส่งแล้วก็ไปที่ห้องเรียนนะครับตามหน่วยการเรียนที่เรามีมีไว้ทั้งหมดสิบ สิบสองหน่วยการเรียนนะครับทีนี้ รูปแบบของการ broadcast แบบนี้ก็เป็นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนกิจกรรมต่างๆครับที่อยู่ภายภายใต้การสอนแบบทางไกลครับเราก็จะมีเหมือนกับเป็น โอ ที เอ เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะอยู่ประจำประจำที่ในแต่ละหน่วยการเรียนนะครับทีนี้ปรากฏว่า ตอนนี้เทคโนโลยีในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบในการสอนเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นและที่จะต้อง ไปให้นักศึกษาเนี่ยอยู่ในห้องส่งหรือว่าห้องรับสัญญาณเท่านั้นนะครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่ามีการเรียนการสอนแบบทางไกลทางอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะทำการเรียนการสอนเนี่ย ได้ในทุกๆที่ทุกๆเวลานะครับคือตัวอาจารย์เองเนี่ยก็จะผ่านระบบนะครับสี่ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเลยเนี่ยคือเป็นเรื่องของระบบ PIM MOOC นะครับแล้วก็ในระบบที่สองเนี่ยก็จะเป็นระบบ e-learning นะครับแล้วก็ระบบที่สามเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของการที่จะมีการนัดแนะนักศึกษานะครับเพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลต่างๆกันแล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบ โซเชียลมีเดียทั่วไปนะครับเพื่อที่จะทำให้ทาง โอ ที เอ นะครับหรือว่าทางอาจารย์เองเนี่ยได้มีโอกาสติดต่อนักศึกษานะครับทางเราเองเนี่ยได้มีหน่วยงานที่คอยดูแลน้องๆเนี่ยยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มนักศึกษาของพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มนักศึกษาที่ประจำตามหน่วยการเรียนต่างๆนะครับคือเขาเป็นพนักงานแต่พนักงานเนี่ยจะถูกสังกัดอยู่ใกล้ๆกับหน่วยการเรียนต่างๆของเราเพราะฉะนั้นเราก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยคอย support นักศึกษากลุ่มนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีปัญหาที่ มีข้อสงสัยหรือว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนอย่างเงี้ยเขาก็สามารถติดต่อกับทางอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยคือแทบจะทั่วประเทศเลยเพราะว่าของเรามีทั้งหมดสิบสองหน่วยการเรียนนะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ ถ้าลงรายละเอียดของแต่ละของแต่ละระบบอะครับคืออย่างตัวระบบ PIM MOOC เองอะครับทางหลักสูตรเองเนี่ยก็ได้สนับสนุนให้อาจารย์นะครับได้มีโอกาส สร้าง ผลงานวิชาของตัวเองนะครับในการที่จะเอามาลงระบบของหลักสูตร ซี เอ็ม เอ็ม นะครับ C เนี่ยย่อมาจาก Continue ครับแล้วก็ I เนี่ยคือ Internet นะครับแล้วก็ M ก็ย่อมาจาก Modern Trade แล้วก็ M ตัวสุดท้ายคือ Management นะครับก็เลยกลายไปเป็น ซี ไอ เอ็ม เอ็ม ครับ ทีนี้ อาจารย์เองเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นผู้ผลิตรายวิชานะครับผ่านระบบ PIM MOOC นะครับ แล้วเราก็จะใช้ตัววิชาเนี่ยหมายถึงว่าตัว PIM MOOC เนี่ยเป็นตัวหลักในการเรียนการสอนผ่านแพลตฟอร์มอีกระบบหนึ่งคือ PIM e-learning เพราะว่าในระบบ PIM e-learning เนี่ยเราก็จะมีการใส่ตัวลิงก์อื่นๆเข้าไปด้วยนะครับ ที่จะเป็นลิงก์ที่อัปเดตตลอดเวลานะครับเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์ในในช่วงเวลานั้นๆในแต่ละรายวิชานะครับแล้วก็รวมไปถึง เป็น record ที่เกิดขึ้นจากการที่ได้มีการนัดไลฟ์ ในในในตัว PIM MOOC เนี่ยจะเป็นส่วนของเนื้อหาแต่พอเป็น PIM e-learning เนี่ยจะเป็นลักษณะของแพลตฟอร์มที่เอาไว้เก็บข้อมูล เรียงลำดับตามความเหมาะสมที่อาจารย์เขาได้พิจารณาดูแล้วว่านักศึกษาควรจะต้องเรียนอะไรบ้างแล้วก็จะต้องอมีการติดต่อกับทางอาจารย์ผู้สอนอย่างไรบ้างเขาก็จะเก็บไอ้ข้อมูลส่วนนี้ไว้ในระบบ e-learning แล้วก็รวมไปถึงแบบฝึกหัดต่างๆนะครับที่นอกเหนือจากตัว PIM MOOC นะครับแล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบว่า หลักสูตรของเราเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทิ้งนักศึกษาให้เรียนระบบออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดด้วยตัวของตัวเองเราอาจจะมีกลุ่มของพี่เลี้ยงนะครับมีของ โอ ที เอ นะครับแล้วก็ยังจะมีในส่วนของตอนที่ช่วงเขาเขาฝึกเนี่ยการที่เขาฝึกอยู่ใน สถานประกอบการเนี่ยเขาก็จะมีครูพี่เลี้ยงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของอาจารย์เนี่ย นอกเหนือจากที่พอนักศึกษาไปเรียนผ่านระบบ PIM MOOC ไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมมุติเวลาเขามีคำถามอะไรอย่างเงี้ย ทางหลักสูตรของเราเนี่ยก็จะจัดให้มีการสอบถามได้นะครับผ่านระบบ conference นะครับซึ่งเราก็จะมีการนัดกันว่าเออแบบที่ไปเรียนมาเป็นยังไงบ้างอัปเดตข้อมูลกันหน่อยซิ ที่เจอกันในสถานประกอบการจริงๆกับตัวที่อาจารย์สอนไปมัน match กันไหมหรือมันมีข้อขัดแย้งอย่างไรบ้างคือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับในระบบสุดท้ายครับอย่างที่เรียนให้ทราบไปครับก็คือเป็นระบบที่อยู่หลังบ้านนะครับเป็นระบบที่เอาไว้คอยดูแลนักศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารกันระหว่างอาจารย์กับนักศึกษานะครับหรือว่าตัว โอ ที เอ นะครับที่เราจะสามารถเคลมได้เลยว่าในระบบนี้เนี่ยเราสามารถดูแลนักศึกษาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆนะครับ การเรียนทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเหมือนกับตัวนักศึกษาเองอยู่กับสื่อทีนี้พออยู่กับสื่อปุ๊บเนี่ยในบางครั้งเกิดข้อสงสัยเกิดข้อซักถามขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในรูปแบบของการที่ให้เขาทิ้งคำถามไว้ได้หรือให้เขาสามารถติดต่อกับทางอาจารย์ได้นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียตัวนี้ก็จะช่วยให้นักศึกษาเนี่ยรู้สึกถึงความใกล้ชิดและที่สำคัญแล้วก็สามารถที่จะ มันทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆครับแล้วก็ทำให้อาจารย์เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาตอบคำถามในส่วนที่นักศึกษาเกิดความสงสัยได้ และในและในขณะเดียวกันนักศึกษาเราอะไม่ไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวเขาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเพราะฉะนั้นใน part ของการทำงานเนี่ย เราเราก็จะมีเงื่อนไขบางอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาเนี่ยไปด้วยเพื่อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็เกิดมีคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ยเขาทำในที่ในสถานประกอบการเนี่ยได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับหรือว่าเขาจะมีปัญหาอะไรเขาก็จะได้มีกลุ่มทีมพี่ที่คอยดูแลแล้วก็สอบถามเนี่ยได้ตลอดเวลานะครับก็จะเป็นระบบที่สี่ที่เราเอามาเรียงร้อยด้วยกันนะครับ จุดเด่นของทางหลักสูตรของเรานะครับเราเนี่ยขอเคลมตัวเองเลยครับว่าเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนแบบทางไกลทางอินเทอร์เน็ตที่มีการฝึกงานนะครับเพราะว่าในที่อื่นๆเนี่ยก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีเนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการเรียนโดยภาคทฤษฎีโดยทั่วไปแต่ของเราเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่น้องๆเนี่ยได้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็ในการทำงานเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การทำงานของเขาเองแต่ว่าจะเป็นการทำงานที่อยู่บนพื้นฐานของการได้ได้เรียนทฤษฎีเนี่ยควบคู่กันไป อยากจะ ชวนนักศึกษานะครับที่มีความสนใจนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนแบบทางไกลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ รูปแบบการเรียนแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้สามารถมีชีวิตเป็นของตัวเองเนี่ยได้มากขึ้นนะครับและที่สำคัญแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องของความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ ความอดทนที่จะต้องฝึกฝนนะครับความมีวินัยนะครับ ซึ่งอาจารย์มั่นใจเลยนะครับว่านักศึกษาเนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับแล้วก็ทางสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับพร้อมที่จะให้การสนับสนุนส่วนนี้นะครับแล้วก็ทางหลักสูตรนะครับก็ได้วางแผนทุกๆอย่างนะครับเอาไว้ให้กับนักศึกษาเป็นอย่างดีแล้วด้วยนะครับยังไงแล้วก็เข้ามาเรียนที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ในส่วนของหลักสูตรนี้ได้เลยครับ